กระทรวงวัฒนธรรมเตรียมจัดงานแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทย ชูผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์จากทุนวัฒนธรรมชาติกว่า ห้าพัน รายการ นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในการแถลงข่าว เตรียมจัดงานแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทย โดยมีนายปรเมศวร์งามพิเชษฐ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนเข้าร่วม ณ ห้องแกลเลอรี่ ห้า ชั้นหนึ่ง หอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่ากระทรวงวัฒนธรรมได้มุ่งขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจใหม่ บี ซี จี และผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทย เช่นงานฝีมือและงานหัตถกรรมการออกแบบแฟชั่นเป็นต้น รวมถึงอุตสาหกรรมวัฒนธรรมที่มีศักยภาพ ห้า เอฟ เสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากและฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ กระทรวงวัฒนธรรมจึงได้ดำเนินการโครงการกระตุ้นและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก ด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทย หรือ Community Culture Product of Thailand ยกระดับสินค้าและบริการของชุมชนในภาพลักษณ์ใหม่ภายใต้แนวคิด สร้างความโดดเด่นและแตกต่างแบ่งผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยออกเป็นสองประเภท คือผลิตภัณฑ์จากทุนวัฒนธรรมของชุมชน และผลิตภัณฑ์ที่พัฒนามาจากมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ได้รับการขึ้นทะเบียน รวมทั้งสิ้นกว่า ห้าพัน รายการ โดยเตรียมจัดเป็นงานแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้พื้นที่ สอง โซนของศูนย์การค้าสยามพารากอน คือ Royal Paragon Hall ชั้น ห้า และ Park Paragon ชั้น เอ็ม และสำหรับข้อมูลเพิ่มเติม หรือรับชมในรูปแบบออนไลน์ Visual Exhibition ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ซี พี โอ ที ดอท อิน ดอท ที เอช และสายด่วนวัฒนธรรม หนึ่งเจ็ดหกห้า
ทั้งหมด ห้าพัน รายการนั้นเป็นรายการที่เราเข้าไปพัฒนา สินค้าทางวัฒนธรรมนะครับ แต่ที่เราได้คัดเลือกมาจำหน่ายและมาจัดแสดงนั้นประมาณ หนึ่งพัน ชุมชนนะครับ หนึ่งพัน รายการทางวัฒนธรรม ก็จะมีรายการที่เป็น แชมเปี้ยนนะครับ เป็นระดับเพชรระดับทองนะครับ ก็จะเป็น สินค้าที่เขามี ความสำเร็จแล้วในระดับหนึ่ง มียอดสั่งซื้อในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าในรูปแบบหรือการสร้างมูลค่านั้นเราเข้าไปช่วยพัฒนาครับ ก็เรียนว่าเป็นงาน จัดแสดงจากที่เราไป ต่อยอดนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของงานจำหน่ายสินค้าวัฒนธรรมที่มีอยู่แล้ว แล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นนำมาจัดจำหน่ายในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นทั้งงานโชว์งานเทรดไปในตัวทั้งทั้งสองวัตถุประสงค์ด้วยกันครับ ก็ไม่อยากให้พลาดอยากให้ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ได้มา ร่วมชมงานนะครับ วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ครับ